โรคไข้เลือดออกเกิดจากเชื้อไวรัสแดงกี มียุงลายเป็นพาหะของโรค พบมากในฤดูฝน อาการ ไข้สูงเฉียบพลัน จุดสีแดงขึ้นตามตัว ผิวหนัง หรือถ่ายอุจจาระดำ ตับโต กดเจ็บใต้ชายโครงขวา อ่อนเพลียเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียน หากมีอาการน่าสงสัยควรพบแพทย์ทันที การดูแลรักษา กินยาพาราเซตามอลและเช็ดตัวลดไข้ ห้ามกินยาแอสไพรินและไอบูโพรเฟน ดื่มน้ำเปล่าหรือน้ำเกลือแร่ กินอาหารที่ย่อยง่าย หากปวดท้องกระสับกระส่ายมือเท้าเย็นรีบนำส่งโรงพยาบาลทันที การป้องกัน ป้องกันยุงกัด สวมเสื้อผ้ามิดชิด นอนในมุ้ง ทายากันยุง ป้องกันยุงเกิด ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายด้วยสามเก็บป้องกันสามโรค หนึ่ง เก็บบ้านให้สะอาด โล่งโปร่ง สอง เก็บขยะ ทำลายเศษภาชนะที่มีน้ำขัง สาม เก็บน้ำ ปิดฝาภาชนะใส่น้ำให้มิดชิด ป้องกันยุงวางไข่ ระวังมีไข้สูงอาจเป็นไข้เลือดออก ห้ามกินยากลุ่ม เอ็นเซด ยากลุ่ม เอ็นเซด คือยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ ใช้บรรเทาอาการปวด ลดไข้และแก้อักเสบ ผู้ที่มีไข้สูงอาจเป็นไข้เลือดออกได้ ห้ามกินยากลุ่ม เอ็นเซด เพราะอาจทำให้เลือดออกบริเวณอวัยวะภายในมากขึ้นและเสียชีวิตได้ ยากลุ่ม เอ็นเซด เช่น แอสไพริน ไอบูโพรเฟน ไดโคลฟีแนก ยาชุด ข้อแนะนำ เมื่อมีไข้ควรกินยาพาราเซตามอลเท่านั้น หากไข้สูงเกิน สอง วันควรรีบไปพบแพทย์ เพื่อรับการวินิจฉัยและรักษา รณรงค์กำจัดยุงลายด้วยมาตรการ สามเก็บ สามโรค เก็บบ้าน เก็บบ้านให้ปลอดโปร่งเพื่อไม่ให้ยุงลายเกาะพัก เก็บขยะ เก็บขยะเศษภาชนะที่อาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายได้ เก็บน้ำ ปิดให้มิดชิดไม่ให้ยุงลายวางไข่ ภาชนะที่ปิดฝาไม่ได้ ให้ปล่อยน้ำทิ้ง หรือเปลี่ยนน้ำเป็นประจำทุกสัปดาห์ สาม โรค โรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรคไข้ปวดข้อยุงลาย